ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
CF มีคนจะ CF เนาะ
CF เอลิเซียเหรอ
คึกมากเลย ปึ๊บ
นอน ได้นอนก็มีแรง
อืม
เจ็บหัวหรือยัง
อืม เจ็บหัวแล้วอ่ะเอาออก ปึ๊บ มากลับมาเป็น
เล่นกล่องไหมเล่นกล่อง
กลับมาเป็นเด็กผู้ชาย
ชอบเล่นกล่อง
เล่นกล่องอาซาอิไหม
เออต้องเป็นกล่องโนล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เอาให้เขาเล่น
What's wrong? There you go.
อ่ะให้นั่งนี้ น้องชอบเล่นอะไร แฝดคุณแม่ด้วยนะครับถ้าใส่โบแล้วก็จะแบบผอม
จะผอม จะหวาน
จะ หวานจะหวาน
สวัสดี สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีสวัสดีไหนสวัสดีอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีงงอยู่ ทำหน้าคิดอยู่
สวัสดีค่ะ
โอเค
อ่ะ
ยิ้มไหมยิ้ม
ยิ้ม
จะทำงานยังไงนี่ <laughs> หน้าบึ้งตลอดเวลา
เออ
It's okay หนูเพิ่งตื่นใช่ไหม
อีก 1 เดือนคุณแม่จะพาไป
หนูเพิ่งตื่น
ถ่ายแล้วนะ ฝึกกล้องไว้
เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ฝึกใช้มือ ฝึกใช้นิ้วจับ
เขางงอยู่ว่านี่อะไร
ทำไมเห็นตัวเองใช่ไหม งงว่าทำไมเห็นตัวเอง
ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มโอ
ยิ้มหวาน้
ย
หรือหนูอยากกินผลไม้ไหมคะอืม
ยิ้มหวานหน่อยแล้ว
กินผลไม้กินผลไม้โชว์เลย
อืม
น้องงงอยู่
ไม่สน
น้องงงอยู่
เอาดนตรีไหมดนตรีก่อน
ติดเลย
ป้าทำลูกตกใจ
น้องตกใจ
ลูกตกใจ
โอ้ เอ้ย ตึง
ไปเอาองุ่นให้ดีกว่า เรายังมีในที่จับอยู่
พอโน้นคนไหนเพิ่งตื่นใช่ครับ
เพิ่งตื่น
เพิ่งนอนกลางวันไปกี่ชั่วโมง
เมื่อกี้นอนไป40นาที
อ๋อนอนไป40 นาที
งีบงีบไม่ได้นอน นอนในเปล อุ้ย อุ้ย ป๊าป๊าไม่ตอบคอมเมนต์เลย
คอมเมนต์เยอะมากไม่เป็นไร ส่วนใหญ่พูดถึงน้อง มัมมัม
เดี๋ยวเอาของกินให้ดีกว่ามันไม่เอาของกินให้ดีกว่า
มัมมัม มัมมัม มาแล้วของกินมาแล้ว
เย้ลิชาเลิกขอบคุณค่ะ
7 เดือนครึ่งแล้วเนาะ7 เดือนอ่ะอลิเชีย
ใช่ค่ะ
อันนี้ อันนี้
มันไม่เก็บอันนี้ให้ก่อน
อันนี้ อันนี้ ให้หยิบเอง อ่ะดูมัมมัม มัมมัมน่าเครียดมากเลยมัมมัม
อ้าม อ้าม good job โดนไหม เข้าปากหรือยัง
หนูได้กินหรือยังหนูเคี้ยวอ่ะ
เย็น เย็น เย็นสดชื่น
เย็นไปเย็น
ไม่เขาชอบมันจะได้ บรรเทาเหงื่อ
เย็นไหม กินยังไม่เป็น กินได้ปกติน้องกิน
สงสัยไหม เอ้ย
ต้องให้เขาหยิบเองดีกว่า
เขาอยากเล่น
ยังไม่ได้กินเลยเคี้ยวเนี่ย
มันยังไม่เข้าปากเลยลูก
ยังไม่เข้าปากเคี้ยวแล้ว
ซ้อม
มัมมัมอีก
ซ้อมรีวิว
ซ้อม
ฟันหายใจ
ถอนหายใจ
สะอึก
ซ้อมมาดีซ้อมมาดี ยังไม่โดนยังไม่โดน
เปรี้ยวเหรอ
เขาไม่อยากกิน
อิ่มแล้วมั้งเพราะว่าพี่จ๋าให้กินไป
หวานใช่ไหม อ๋อ กินไปแล้วข้างล่างเมื่อกี้ อ๋อ หนูกินไปแล้วก่อนนอนใช่ไหม
กินทั้งสตรอเบอรี่ทั้ง
อ๋อ
เอ้
โอเค
ย
หนูกินไปแล้วผลไม้วันนี้หมดโควต้าแล้ว อิ่ม
คุณแม่ตอบคอมเมนต์เร็วคุณแม่
มันพัดมองไม่เห็นอ่ะ มันเป็นหน้าจอแบบ
หรอ
ต้องอ่านอีกเครื่องหนึ่งใช่ไหม
เห็นเห็นเห็นนะ
อะไร
มันต้องอ่านจากอีกเครื่อง
อย่างดี
อ๋อ เห็นเห็นเห็น
เห็น
เจ้าแก้ม อ่ะ
เอาหน่อยหน่อย
ลักกิมน้องหายไปไหน
อ๋อ
มันกินบนหนักอันนี้ไม่หนัก
แฝดมากเอ็นด
น้องทานอะไร
ู
องุ่นนอกเหรอเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เป็นองุ่นค่ะ
องุ่น
องุ่นแบบ อันเขียวๆ อันใหญ่ๆอ่ะ
ไม่น่าเลยนะลูก
It's okay มันไม่ต้องกินก็ได้ หนูยังไม่หิว หนูกินสตรอเบอรี่ไปแล้ว
อ่ะยืนโชว์นะเดี๋ยวเรายืนโชว์ นะยืนโชว์ โอ้โห ยืนปุ๊บจะเต้นอย่างเดียวเลย
นอโอ้โห อ่านไม่ทันเลย มันมีอ่านไม่ทันเลย
คนดูเยอะ
คอมเมนต์เยอะเลยค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปข้างใน
โอ้โห เอลิเซีย
โอเค
หนูต้องสวัสดีนะคะ คนเยอะมากเลยเนี่ย
น้องสวัสดีหน่อย หนูสวัสดีแล้วอ่ะทำมือสวัสดีทำมือสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทำมือสวัสดีพุงพุง
สวัสดีค่ะ
พุง
เซอร์เอลลอย
พุง อ่ะ สวัสดี
เอ
เอา
อ่ะ
เจ้า
กอง
โอ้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 
เอากองให้น้องเล่นได้
หนูอยากเล่นอะไรคะ Maybe she wants to sit.
You wanna sit?
ดึงดึงดึง
อ่ะดนตรีไหมเอากลองไหม
อือ อือ อือ
กลองอยู่ข้างหลังก็ได้
เออเออเออ
เอาอะไร
กลอง
หนูอยากได้อะไร
เออ
กลองอันเล็กๆข้างหลัง
หนูอยากได้อะไรหนูอยากอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
หนูอยากอ่านหนังสือ
เอาเล่นเล่นเปียโนให้พี่ๆเขาดูหน่อย
อ่านเล่นเป็นโน
เล่นเปียโนให้พี่ๆเขา
ว้าว
อ่ะ
ชีอยากกิน
ไม่ได้อยากกิน นั่งอ่านหนังสือไหมคะ Wanna sit? Wanna make her sit? Do you wanna make her sit?
อ่ะ sit ฮึบ อยากยืน อยากเจอคุณแม่ด้วย แม่เอาหน้าเข้ามาหน่อยเร็ว
จะดีเหรอ
อือฮึ อุ๊ยมีคนส่งหมีให้ด้วย น้อง7 เดือนครึ่งแล้วครับ ดึงดึง ดึงดึง
น้องแข็งแรง
ใช่น้อง <coughs> แข็งแรงขึ้นเยอะเลย น้องทำไม
มองกล้องอย่างเดียว
เมื่อกี้น้องทาน องุ่นครับองุ่น เป็นองุ่นบด
ไม่ได้บดแค่ปอกแล้วก็เอาใส่
ก็สควอช
อ๋อโอเค it's not squash though. อุ้ย อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
โอเค
อ่านหนังสือ
She wants to read her book.
พาไปเจอกับแอบิเกลเดี๋ยวน่าจะได้
เมื่อไหร่จะได้เล่นกับแจ็คกี้เนี่ย
เคยเจอกันแล้วนะครับครั้งหนึ่งตอนนั้นไม่ได้ถ่ายเอาไว้
ฮะที่ไหน
ที่ตอนพี่ไปกินข้าวตอนนั้นไงแล้วที่ เจอแป๊บเดียวแล้ว
ทำไมคนดูเยอะจัง
ตรง balcony ไปด้วยจำได้ว่ามีคลิปอยู่นิดนึง
น้องไปด้วยเหรอ อ๋อ
เนี่ยแต่เดี๋ยวมีกินตรุษจีนกัน อืม ชอบดู
พูดเก่งยังคะ
อืม
ฝึกยังไงให้นั่งหลังตรง อืมค่อยๆฝึกเนาะตอนแรกหนูก็ยังนั่งเองไม่ได้ยังนั่งแบบ
อยากเนี่ยอยากลุกอยากลุกเอะจะลุกละจะลุก
ต้องใช้มือช่วย ฝึกไปเรื่อยๆใส่แว่นให้เหรอ
มีคนใส่แว่นให้แว่นลุก เมื่อกี้มีแว่นด้วย
โอเคโอเค Should I sit with you?
Yes.
Should I sit with you in this kind of outfit?
No, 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 no.
Okay.
อยากให้คุณแม่อุ้มมีแต่คนบอกอยากให้คุณแม่อุ้ม
ดึงดึง โอ้จะไม่
ใช่ jumper
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคคุณแม่ต้องมาอุ้มละ
เดี๋ยวมิมาอุ้มนะ
คุณแม่ต้องมาอุ้มละอืม โอเคโอเค อืม อืมอืมอืม
หนูอยากไปไหนหนูอยากไปเที่ยวเหรอ
มาแล้ว
Where is my
มามีมาละมามีมาละ อ่ะให้เต้นให้เต้น
สงสัยหนูอยากไปเดินเล่นแล้ว
บึมบึม บึม ผมบอกว่า
ตึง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 กินน้ำไหมคะ
มาแล้วคุณแม่
Hello.
โอเค
Can you put her this way?
อือฮึ
เรียนร้าน
Boom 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 boom
บุมบุมบุม
Boom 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 boom
หิวหรือเปล่า
ตึ๊ ตึ๊ตึ๊ตึ๊ไม่กินแล้ว
ไม่เอา
ไม่กิน มามัมมามัม
หนูจะบายแล้ว
อยู่นั่นแหละ
จะไปไหนดี จะไปเดินเล่นแล้วใช่ไหม โอเค โอเค let's go เข้ามาไหม เออ
นี่เชีย
เออ
นี่เชีย
เอออุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
หนูไม่ชอบมีหนวด มีคนให้หนวดแล้วก็ให้โอเค โอเค โอเค
มามัม
หิวมะหม่ำเหรอ
มัมหม่ำอะไรมัมหม่ำนมไหม หิวนมไหมหนูกินนมไปก่อนนอนแล้ว
ว้าว
หรือจะกินนมอีกรอบ
เอาไหมนี่ก็5 6
จะไปไหน
6 โมง
Should we go for a walk with her?
โอเค คนดูบ๊ายบายก่อน
พาไปดูเปร
บ๊ายบายโอ๊ยไปดูเปร
นี่ไง
โอเค ให้น้องนอนเปร ปึ้ม ใช่ไหมอ่ะ
อาจจะไม่ได้อยากนอนตอนนี้แต่ว่าให้นั่งเป็นชิงช้าไปก่อน ชิงช้า
อันนี้
ชิงช้า
ว้าว
หนูไม่อยากนั่งใช่ไหมคะ หนูอยากไปเดินเล่นข้างล่างแล้ว อยากไปเจอเพื่อนๆ Okay, you don't want to be in it, right? Okay,
โอเค
it's okay.
บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคนเร็วบ๊ายบายทุกคน
You don't have to be in it. Gonna give her some milk.
โอเคบาย
Oh, wait, what about put her here? Wait, <laughs> okay, bye.
นั่งไหน
Are you ready?
อุ๊
Are you ready for some milk? ได้ค่ะเกิดน่าจะหิวนมแล้ว
เลช
เฮ้ยอลิชา look ทุกคนดูปวดหัวหมดแล้ว ปวดหัวหมดแล้วเพราะว่ากล้องสั่น You okay?
หกเปใช่เปมีคนทำให้นะครับโอ้ยโอ้ย
Let's drink some mama.
โอ้มัม
นี่ไงดูซิอยากกินไหม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยากกินไหมคะ You want some? อุ้ย ทุกครั้งเวลาหิวหนูจะ <coughs> No?
เออเขาไปอยู่นี่
จะได้ลงไปเล่นไง
ใช่
No? ไม่อร่อยเหรอ อืม <laughs> ไม่อร่อยเหรอ โอ้ <laughs> ลูก
ชอบเอาหัวชนโลโก้ตาเด็กสมบูรณ์ใช่น้องไหมครับอืม
Maybe in the future.
อืม
จะดู
เขาบอกวัยนี้คือเบื่อบ้านมากนะครับ
จริงค่ะ ต้องเที่ยวตลอด เช้าสายบ่ายเย็นหนูลงไปเดินสี่รอบ
7 เดือนครึ่งนะครับ7เดือนครึ่ง
เบื่อบ้านอ๋อ คนอื่นก็เป็น แสดงว่าลูกคนอื่นก็เป็น เบื่อบ้าน
น้องเออไม่
น้องอึเหรอ น้องไม่ได้อึเนาะ
ไม่ใช่
น้องอึไปแล้ว
น้องเออไปแล้ว
นี่ไงก็แบบมีให้หนูแล้วหนูไม่กิน จะยืนไหมบึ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 มดูเอียงคอ
อืมเราเดี๋ยวปักไปก่อนแบ
เอียงหัวทำไม
คนสวัสดีก่อน ออกมาทักทายแล้ว
จุ๊บ เดินที่กล้อง เดินไปสิ อึ๊บ อึ๊บ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง วัยนี้อยากเดิน ใช่อยากเดินแต่ไม่ค่อยอยาก
โอเคใส่ต้องแป๊บนึงต้องพาไปเล่นละ
น้ำลายไหลเช็ดน้ำลายก่อน
โอเคเดี๋ยวพาไปเที่ยวละ ใช่ไหม บ๊ายบาย
พาไปเดินเล่นข้างล่างหน่อย สวัสดีค่ะพี
สวัสดี่ทุกคน
พี่ๆทุกคนใน TikTok เอ้า เราอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่งเลย นี่ใส่อันนี้ดีกว่าเนาะเราจะได้ ลงไปเดินเนาะ ซับน้ำลายหน่อย อึแล้วแหละมั้งตอนนี้
เออเหรอ
ดูใช้สมาธิอุ้ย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  พร้อมยังพร้อมเที่ยวยังหรือจะนั่งรถโชว์พี่ๆนั่งรถโชว์พี่ๆไหม Let's get her in the car.
โอเค เดี๋ยวค่อยปิดไลฟ์โอเค